สวัสดีครับ วันนี้เอกจะมาเทสนะครับ กบกระโดดอ๊อดลาดพร้าวครับ ไซส์ สี่จุดห้า นะครับ เป็นเหยื่อไม้โมกนะครับ อันนี้เหยื่อลอยน้ำนะครับ สังเกตเหยื่อลอยน้ำ เดี๋ยวนี้จะลองตีดูแต่ว่าเนื้อที่มีจำกัดเนี่ยจะตีแถวกอกกนะครับดูว่าสับดีไหมนะครับ ไปซ้ายนิดหนึ่งสับถี่นะครับ สับดีแล้วก็มีเสียงด้วยนะครับ สังเกตจากวงน้ำที่เกิดขึ้นตามมาจากเหยื่อก็ได้นะครับ น้ำหนักดีตีไกลไปอีกรอบนะครับ ไปซ้ายนิดหนึ่งนะครับครับสับถี่นะครับเดี๋ยวฝากเพื่อนๆมาพิจารณาด้วยครับ กบกระโดดอ๊อดลาดพร้าวครับ